เป็นเรื่องราวสร้างความสะเทือนใจให้กับบรรดาคนรักสุนัขเป็นอย่างมากค่ะ กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์เล่าอุทาหรณ์หลังพาน้องอยากได้ สุนัขพันธุ์ชิสุอายุสิบปีกว่า ไปอาบน้ำตัดขนที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่ง ย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานี แต่น้องกลับต้องตาบอดสนิททั้งสองข้างค่ะ โดยเจ้าของระบุข้อความว่า ขอโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้คนรักหมา น้องอยากได้ สุนัขพันธุ์ชิสุเลี้ยงดูอย่างดี น้องน่ารักขี้เล่นฉลาด รักเหมือนลูก ตอนนี้น้องตาบอดทั้งสองข้าง แต่น้องไม่ได้ตาบอดตั้งแต่เกิด เหตุการณ์ครั้งนี้ผมเสียใจมากที่สุด วันเกิดเหตุ ผมพาน้องไปโรงพยาบาลสัตว์เอกชนชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานี เพื่ออาบน้ำตัดขน พอผมพาน้องไปโรงพยาบาลแห่งนี้ ทางโรงพยาบาลบอกว่าประมาณสองชั่วโมงเสร็จ ผมก็ได้ไปทำธุระก่อนแล้วค่อยมารับ แต่พอผ่านไปได้แค่ครึ่งชั่วโมง ทางพนักงานของโรงพยาบาลโทรมา ให้รีบมารับน้องด่วน ทางพนักงานของโรงพยาบาลแจ้งว่า ตัดขนไม่ได้ กลัวน้องช็อก ผมตกใจจึงรีบไปรับน้อง พอเห็นสภาพน้องแล้ว คือตัดขนไม่สวย ไม่เป็นทรง น้องร้องแล้วก็ตัวสั่นๆ พอเอากลับมาที่บ้าน น้องเดินวนไปวนมา เดินชนกำแพงบ้าน และสิ่งของอึฉี่ไม่เป็นที่ ซึ่งปกติน้องจะอึฉี่เป็นที่ จึงกลับไปโรงพยาบาลแห่งนี้อีกครั้ง ทางโรงพยาบาลแห่งนี้สารภาพว่าทำน้องตกจากโต๊ะตัดขน จึงทำให้น้องตาบอดทั้งสองข้าง เบื้องต้นทางโรงพยาบาลแห่งนี้ได้รักษาตามอาการน้อง แต่ไม่ได้รักษาดีเท่าที่ควร ผมจึงเอากลับมาดูแลที่บ้านต่อ ผมสงสารน้องมากครับ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป น้องน่ารักและเชื่องมาก อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กยันโต มาถึงตอนนี้น้องตาบอดมองไม่เห็นอีกแล้ว ผมเสียใจมากที่น้องเป็นแบบนี้ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ให้แก่คนรักหมาด้วยกันนะครับ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย โดยส่วนใหญ่ส่งกำลังใจให้เจ้าของและน้องหมา อีกทั้งบางส่วนค่ะ อยากให้เจ้าของน้องหมาฟ้องร้องเอาผิดโรงพยาบาลดังกล่าวด้วย กดติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN